เปิดอบรม ศาสตร์ถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือ เรียนเพื่อวางแผนชีวิตสร้างมนุษยสัมพันธ์ และใช้เป็นวิชาชีพ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะทั้งร้อยครั้ง สอนโดยอาจารย์พัชนี ตุษยเดช แต่เพียงผู้เดียว ลูกศิษย์ที่พี่สอนพี่ก็ให้ทุกคนจริงๆ
ครับถ้าท่านมาเรียนกับพี่พัชนีนะฮะท่านจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยม
อืม
ท่านจะไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยครูบาอาจารย์บางทีกักวิชาอะไรบางอย่างไว้นะฮะพี่พัชนีจะไม่กักไว้เด็ดขาดนะฮะเหตุผลที่ไม่กักเพราะอะไร
ไม่มีค่ะ เพราะไม่รู้จะกักไว้ทำไม
เฮ้ย
เพราะว่าลูกก็ไม่มีแล้วเราอายุเยอะแล้วให้ตายไปกับตัวก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มี อ่า ไม่มีทายาทว่าอย่างนั้น
ไม่มี
ไม่มีทายาทที่จะต้องกัก
มีอยู่ยี่สิบตัวมันก็เรียนไม่ได้
มันก็เรียนวิชาลายมือไม่ได้ มันเป็นพวกสุนัขโฮ่งๆใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีกักแน่นอนไม่ต้องห่วงว่าพี่มีจะกัก
อ๋อพี่เอ่อลายมือเนี่ยถ้ากักเนี่ยแล้วเวลาสอนลูกศิษย์เนี่ยแล้วท้าพิสูจน์กันในห้องเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกใช่ไหม
ครับ มันปล่อยของเต็มที่
มันต้องปล่อยเต็มที่
ท่านสงสัยอะไรในห้องเรียนนะฮะ
ถาม
ถามได้
สี่อาทิตย์จบเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์แรกนี่จะมีเป็นการสอนพื้นฐาน
พื้นฐานทั้งหมดมือคนนี้เป็นยังไงเนินตรงนี้ทำหน้าที่อะไรได้หมด
ปรับ concept ต่างๆนานาให้เป็นเข้าสู่
ใช่
concept ที่ถูกต้อง
และ ไม่ต้องการคนที่บางคนบอกหนูไม่มีความรู้มาเลยนะก็ไม่ต้องการคนที่มีความรู้ เพราะของพี่ถึงคุณมีคุณก็ต้องเอาไว้ข้างนอกเพราะพี่สอนไม่เหมือนชาวบ้าน
เออนะฮะ
คุณต้องเรียนใหม่ทั้งหมด
คือเปิดเผยของจริง
ค่ะ
นะฮะ
คุณเรียนพอเรียนจบแล้วคุณจะไปเอาไปแมทกันยังไงเรื่องของคุณ
อืม ครับ
แต่ผ้าขาวน่ะดี
พระขาวกับดีอีกไม่ต้องรู้เรื่องกับดีอีก
ใช่
เออถ้ารู้มาบางทีมันสมองมันตีกัน
มันจะมาค้านกันนะคะ
อย่างนี้ยังไม่อะไรเงี้ย
พอเรียนจบแล้วคุณไปประยุกต์ใช้เอาเอง
อืม
นะคะ แต่มัน
พอเสาร์อาทิตย์แรกนี่คอร์สคอร์สคอร์สหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วคอร์สสองนะฮะ
ข้อสองก็เป็นอาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สองเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ค่ะ เสาร์อาทิตย์เหมือนกันเรียนสามวัน
เรียนคอร์สสองข้ามไปอีกข้ามไปอีกวันเสาร์หนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
คอร์สสองนี่จะรู้อะไรบ้างครับ
เมื่อไหร่
อืมจะไป
จะได้ผู้ว่าไหมจะได้ประธานาธิบดีไหมจะได้เป็นดาราไหมเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เข้าข้อสอง
อ๋อ คอร์สสองจะเผยมาหมด
อ่าหนึ่งปีของคนเราทศนิยมจะเดินไปประมาณหนึ่ง หนึ่งมิลลิเมตรกว่าๆโดยใช้ทศนิยมอีกสามตำแหน่งของมิลลิเมตร
ครับ อืม
จุดลงไปจุดเดียวก็ปีกว่าแล้ว
อืม
ข้อสามก็เป็นการในลักษณะคือขยายความ
อ๋อฮะ
ที่ดินที่จะซื้อนี้อ่าซื้อแล้วขายเมื่อไหร่
ครับ
ขายตอนนี้จะได้ราคาไหมที่ดินตรงนี้จะซื้อง่ายไหมคดีความตรงนี้จะออกแนวไหน
อืม
มันจะไปอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ ไปไปดูรายละเอียดของภาพรวม
ค่ะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เป็นการขยาย
ก็เรียกว่า ทั้งว่าทั้งสามคอร์สนี่จะจบภายในหนึ่งเดือนนะฮะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างจะมีเบอร์มี
อืม
ไลน์ขึ้นข้างหน้าติดต่อได้ตามนั้นเลยนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วขอขอบคุณพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ